นึกว่าใคร ที่แท้แขกของคุณท่านนี่เอง
เชิญค่ะ
นี่เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนล่ะ คุณไม่ต้องอยู่ทำหน้าที่อะไรของคุณแล้วเหรอ
คุณท่านบอกว่าไม่ต้องอะค่ะ คือวันนี้ดิฉันเป็นแขกของคุณท่าน คุณท่านก็เลยบอกว่าให้ดิฉันกลับไปแต่งตัวนะคะ
เป็นแขกของคุณท่าน โอ้โหนี่รู้สึกว่าหมู่นี้เนี่ย เจ้าเอาใจกันเหลือเกินนะ มิน่า
ขอโทษนะคะ ดิฉันทำอะไรให้คุณไม่พอใจเหรอคะ
นี่ คนอย่างผมเหรอครับ จะกล้าไม่พอใจกับแขกคนสำคัญของคุณท่าน นี่ ไม่ใช่สำคัญธรรมดานะ แต่สำคัญมาก ถึงขนาดที่ว่าทำให้คนทั้งโรงแรมเนี่ยวุ่นวายไปหมด
คุณไม่พอใจ ที่คุณท่านจัดงานเลี้ยงให้ดิฉัน ทำไมเหรอคะ
นี่พูดอะไรอ่ะ ทำไมผมต้องไม่พอใจด้วยฮะ ที่แกจัดการเลี้ยงให้คุณนะฮะ
ก็ คุณอาจจะไม่พอใจ เพราะว่าคุณท่านไม่เคยเมตตาคุณ
ผมไม่เคยสนใจหรอกนะ ว่าตาแก่เนี่ยจะเมตตาผมหรือเปล่า จะบอกให้รู้ไว้นะว่า ตาแก่นั้นคิดไงกับผมอ่ะ ผมไม่สน คุณเอกลินน่ะเหรอ มันแค่แต่แก่งี่เง่าเอาแต่ใจตัวเอง ที่ทุกวันนี้ยังมีคนห้อมล้อมเอาใจอยู่เนี่ย ก็เพราะหวังเงินทั้งนั้นแหละ มันก็รวมทั้ง
ดิฉันไม่เคยหวังอะไรทั้งนั้นนะคะ ดิฉันดูแลคุณท่านตามหน้าที่ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็แล้วแต่คุณนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆก็อาจจะมีสักทีที่ฟ้า
ทำตามหน้าที่อะ
บังเอิญเป็นใจ
ใครเชื่อเนี่ย
ดวงตะวันสดใส
ก็โง่เต็มทีแล้ว
พรุ่งนี้ก็คงส่องมาที่ฉัน ก็อาจจะมีสักคนที่เข ดีๆที่เข้ามาเติมชีวิตที่ดี
วุ่นวายจริงๆเลย แม่ไม่คิดเลยว่าคุณเอกถึงขั้นจัดงานเลี้ยงขอบคุณพวกมัน
แต่ว่าเป็นการจัดงานเพื่อความบันเทิงส่วนตัวของคุณลุงมากกว่า เอาอกเอาใจกันเหลือเกิน
แต่แม่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ นางนั่นน่ะมันคงจะประจบประแจงคุณเอกซะจนคุณเอกเห็นแต่ความดีของมัน ตอนนี้นะมันทำอะไรนิดอะไรหน่อยนะก็กลายเป็นบุญคุณใหญ่โต ถึงขั้นจัดงานเลี้ยงตอบแทน ดีล่ะ ฉันจะใช้โอกาสนี้กำจัดมันออกไปซะเลย
แม่จะทำอะไรนะครับ
เปล่านี่
ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่างานนี้ ผมไม่ร่วมด้วยเด็ดขาดผมเบื่อ ไม่อยากเห็นหญ้าอ่อนมันหลอกโคแก่นะครับ
ก็อาจจะมีสักวันที่ฝันดีๆคืนวันที่มันมีแต่ฝันร้ายทางที่เดินก็เดียวได้ความรู้สึกอ้างว้างเหลือเกิน คงเป็นฟ้าลิขิตเส้นทางเดิน